สวัสดีค่ะ คุณพี่ประคอง โอ้มาพร้อม มาถึงปุ๊บก็มาพร้อมกับหัวด้วยความที่เพื่อนๆอยู่ในใจหลายๆท่านหลายๆคนเหลือเกินก็เลยมาเปิด คุณสมชายลัคนาก็เข้ามาแล้วค่ะ บอกสวัสดีครับน้องที่จะให้กำลังใจกันเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆกำลังใจแล้วก็น้ำใจอันนี้กำลังใจทำงานต่อ คุณ คุณย่าสร้อยก็บอกว่ามัดหมดเลยค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะเที่ยงเพื่อนๆเราได้อะไรกินกับข้าวกันเอ่ยแต่กิน กินข้าวไปเพิ่งอิ่มแล้วก็กินข้าวกับแกงไตปลาไงก็ยังเผ็ดๆจะขอลงลงไลฟ์เพราะว่าคิดว่า อ่าจะเปิดบ้าน จะเปิดบ้านสักสามเช้าแล้วค่ะ <laughs> โดนบ่อย อ่าคุณลิฟเมืองนนท์ก็ทักทายคุณอำไพด้วยนะคะ ขอให้โชคดีครับขอบคุณป๋าสมชายก็บอกว่าส่งกำลังใจครับค่ะขอบคุณมากๆค่ะบางขอบคุณมากๆเลย เมื่อวานก็ พี่ประคองบอกมาส่งหัวใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะเห็นแล้วค่ะอยู่เหมือนเดิมค่ะยังรออยู่เหมือนเดิมแต่ด้วยความ อยู่ยิ่งอยู่รอนานความเป็นครีเอเตอร์ไว้ จากการที่ว่า ไปเยี่ยมเพื่อนเราตอนดึกนี่แหละ สามทุ่มสี่ทุ่มนี่เลิกอ่าคุณ คุณประคองก็ทักทายสวัสดีกับคุณจักรพงศ์นะคะคุณจักรพงศ์ก็ทักทายสวัสดีกับคุณพี่ประคองค่ะ ยังเผ็ดอยู่สาแต่ยังเผ็ด ติดปากอยู่ก็เลยต้อง อ่าหยิบฝรั่งมากินเนี่ย เผ็ดพริกไทยเจอกันในหนังสั้นหนังยาวเจอกันทุกวี่ทุกวันจับไม้จับมือกันเหนียวกันเหนียวแน่นแต่ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลยนะคะอยากอยู่เหมือนเดิมค่ะยังรออยู่เหมือนเดิมแต่ ด้วยความ อยู่ยิ่งอยู่รอนานความเป็นครีเอเตอร์วันนี้สาธิตาก็จะมาไลฟ์สดยืนยันตัวตนนะคะ เปิดบ้านไลฟ์สดอยู่ที่จังขอบคุณมากๆนะคะ คุณพี่สาธุกาส่งดาวให้เรา มาค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่ค่ะคุณพี่ปาแป้งแดงบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่ปาแป้งแดงที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องค่ะคุณพี่ปาแป้งแดงบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่ปาแป้งแดงที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องพงษ์ก็ทักทายกับคุณวิไลพรสิงหอัมพลนะคะ คุณส้มโซเฟียก็ทักทายกับคุณพี่ประคองนะคะนะคะคุณสศิภาและตอบกลับกับคุณจำหลัดเนาะ คุณสมชายลัคนาก็สวัสดีทักทายคุณส คุณสมชายลัคนาก็ทักทายสวัสดีกับน้องโซเฟียนะคะ คุณสัสิภารัตน์ก็ทักทายสวัสดีสายนี้นี่คือเดินทางคนเดียวไม่ได้แน่นอน คุณกัญญาก็บอกสบูเลย ว่าน้ำน้ำคงจะขึ้นอีกมากเลยล่ะค่ะ ที่ริมแม่น้ำปิงเพราะว่าตั้งแต่เชียงใหม่เนาะตั้งแต่ ป๋าจักรพงศ์บอกน้องสาจ๋ามีเพื่อนเยอะแล้วพี่ขออนุญาตเข้าออฟฟิศก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะป๋ากรุณา คอมเมนต์บอกเวลาไว้ไว้ไว้ได้นะคะว่าเปิดบ้านไลฟ์สด เวลาไหนช่วงไหนเราเพื่อเราจะได้เข้าเราเนาะด้วยงานเราสายงานเราไม่เหมือนกันช่วงเวลาว่างไม่ตรงกันบางครั้งอาจจะไปไม่ทัน แต่ก็พยายามจะไปให้ทันทุกสิริบอกมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเสือสาธิตานะคะบ้านหลังน้อยๆค่ะสาธิตาก็เพชรก็ กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝน คุณพี่ประคองก็ทักทายสวัสดี ขอบคุณมากนะคะป๋าอย่าหนีงานอย่าโดดงานค่ะเก็บเก็บน้องสาวใส่ไว้ในกระเป๋าก็ได้ค่ะป๋า เก็บสาวริมแม่น้ำตรงนั้นนะก็จะสวยงามดีธรรมชาติสวยงาม แต่ก็แอบเป็นห่วงแอบกังวลตรงชายฝั่งที่เปิดบ้านไลฟ์สดยืนยันตัวตนอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะถ้าหากว่าเพื่อนเราที่เข้ามา ที่เข้ามานี่เสียงเลยใช่ไหมคะบัดดีทีเดียวหมุนรอบห้องเลยใช่ไหมคะคุณกันดาวสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะคุณลิบเมืองปลา แล้วก็ด้วยความเผ็ดๆก็ไปนั่ง เตรียมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะจับมือกันไปนะคะ คุณวิไลพรหัวเราะมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้สาธิตาเนาะสาธิตาก็ พี่ประคองบอกมาส่งหัวใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะเห็นแล้วค่ะผ่านมาทาง บ้านสาธิตาก็เชิญแวะเข้ามาพูดคุยมาทักทายได้นะคะ แล้วก็ถือได้ถือว่าเราได้มามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆแล้วก็มายืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงก็แรปอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ พูดไม่ถูกเนี่ย <laughs> ร้องเพลงสไตล์อะไรคุณการดา เห็นโปรไฟล์ลูกชายมาแล้วติบางโพสิภารัตน์นะคะ คุณกนิตกาก็ทักทายสวัสดีคุณสศิภารัตน์ค่ะ คุณจำรัดบอกสวัสดีทุกท่านที่ส่งมาเนี่ยสาหาไม่เจออยู่อยู่แถวแถวเดียวกับ รูปหัวใจแบบนี้หรือเปล่าคะพี่สาธุกา ละ แต่ว่าพูดในนี้ไม่ได้กลัวผิด กลัวผิด กลัวผิดกฎ เพราะว่าเขาไม่ให้เอ่ยถึงบุคมีงานประจำมีมีหน้าที่ประจำทำกันทุกคน แต่ด้วยความที่เราเป็นชาวครีเอเตอร์ไงเราอยู่ไหนเราก็ไม่อยู่ตกไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลาอันมีค่ามาเป็นกำลังใจให้สาธิตาเนาะคุณกันนิง คุณคุณวิไลพรบอกว่าดอกแครที่บ้านที่บ้านแต่ซื้อมาเมื่อวานสองต้นติดกันอ่าสิบห้าบาทค่ะทุกอย่างคือให้คุณพี่ศศิภารัตน์ก็เข้ามาบอกสวัสดีค่ะน้องสาวขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่ศศิภารัตน์นี่แหละเป็นแล้วนะคะแต่สำหรับดาวเนี่ย แต่ยังส่งไม่เป็นเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขากดตรงไหนนะคะค่ะจะพยายามอีกคุณพี่ประคองบอกว่าให้กดเบาๆ เดี๋ยวก็ขึ้นค่ะ แต่อาจจะจริงจังเกินไปกดแรงไปไหมนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่อำไพบอกสวัสดีจ้าน้องสาส่งกำลังใจให้จ้าค่ะขอบคุณมากค่ะแต่เพิ่งไปบาบ้าบ้านพี่อำไพแต่เข้าไปไม่ทัน ที่ที่บ้านบางสมชายก็เหมือนกันนะคะอ่าแต่เข้าไปแล้วก็ไปหวัดดีคุณจักรพงศ์ค่ะ อ่านซ้ำบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยเนาะคุณกันนิกาก็ทักทายสวัสดีคุณส้มของน้องส้มเลยแต่ก็เข้าไปเป็นกำลังใจอยู่ค่ะพี่สาเข้าไปทานมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงกับน้องส้มอยู่นะคะเมื่อกี้นี้แรกก็นั่งตัดสินใจอยู่นาน ว่าวันนี้จะเปิด จะเปิดไลฟ์สดดีไหมเนาะ นั่งตัดสินใจอยู่ไปคุณจักรพงศ์นะคะ คุณโซเฟียก็ทักทายสวัสดีกับน้องพรด้วยนะคะ
กินกับน้ำพริกไง
แกงไตปลา
ไม่ไม่นานเนาะคุณจำหลัดเนาะ หวังว่าคงจะได้รับข่าวดีๆเร็วๆนี้ค่ะ ก็ ป๋าจักรพงศ์ค่ะวันนี้สานั่งตัดสินใจตั้งนานว่าเอ๊ะจะขึ้นมาเปิด ยืนยันตัวตนดีไหมเนาะ นั่งกินข้าวที่ส่งมาเนี่ยสาหาไม่เจอ อยู่อยู่แถวแถวเดียวกับ รูปหัวใจแบบนี้หรือเปล่าคะพี่สาธุกาสิบนาทีพอสังเขปเนาะได้มายืนยันตัวตนได้มาทักทายได้มามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆและคุณสา ทุกกาบอกว่าสวัสดีน้องรัตนาพร คุณรัตนาพรก็ทักทายสวัสดีรอบห้องนะคะ คุณรัตนาพรก็ทักทายสวัสดีกับคุณสวัสดีคุณพี่อำไพค่ะ บังบอกว่าบังสมชายบอกไม่ตกครับน้องสาแดดจ้ามาหลายวันแล้วอ๋อ คะยังไงก็มาทักทายสาธิตาแล้วสาธิตาก็จะกลับไปหาตามที่คอมเมนต์มีมาเนาะ ก็คือฮ่าฮ่าฮ่า คุณศศิภารัตน์ก็ตอบกลับทักทายตอบกลับกับคุณจำรัดเลย ว่าน้ำน้ำคงจะขึ้นอีกมากเลยล่ะค่ะ ที่ริมแม่น้ำปิงเพราะว่าตั้งแต่เชียงใหม่เนาะตั้งแต่หากันทุกวัน ตามไปเจอกันทุกวันในหนังสั้นหนังยาวขอบคุณมากค่ะถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้เปิดบ้านจะหยุดไปเลยค่ะบางครั้งสี่ทุ่มแล้วพี่สายัง หาลงมาหาอะไร กินในตู้เย็นอยู่เลยนะ ลูกๆบอกแม่เดี๋ยวอ่าคุณพยนต์บอกว่าสังเกตดูเข้าหากันบ่อยไม่ได้เลย อ๋อค่ะค่ะแต่ก็